เมื่อณเดชน์เคยหนีออกจากบ้าน หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าคุณณเดชน์ คูกิมิยะ คือพระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงไทย ที่มีภาพลักษณ์เรียบร้อย นิสัยดี และรักครอบครัวสุดๆ แต่เชื่อไหมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเคยมีเหตุการณ์ที่หนีออกจากบ้านมาแล้ว เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ดราม่าหรือรุนแรงอย่างที่คิดนะครับผม มันเป็นแค่เรื่องราวเล็กๆ เล็กมากๆด้วยครับผม หนีไปไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับ ผมอาจจะเกริ่นเวอร์ intro เวอร์ไปหน่อย ขออภัยด้วย ก็เหมือน clickbait นะครับ <laughs> แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมณเดชน์ต้องหนี วันนี้ช่อง Nadech Stardust จะมาเล่าให้ฟังครับ ผมต้องบอกว่าเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยแทบไม่ได้อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ คือแบบแทบไม่ได้บันทึกอยู่ในโลกโซเชียลเลยครับ แต่ว่าปรากฏอยู่ในบทสัมภาษณ์ของณเดชน์ในนิตยสารแพรวนะครับผมอ่ะจุดเริ่มต้นของการหนีออกจากบ้านนะครับ นั่นก็คือคุณณเดชน์เนี่ยหนีคุณเอ ศุภชัยนะครับ <laughs> คือคุณเอ ศุภชัยเนี่ยก็เล็งเห็นแววของเด็กหนุ่มลูกครึ่งคนหนึ่งนะครับ หน้าตาหล่อทะลุจอมีเสน่ห์ธรรมชาติ และเชื่อว่าอนาคตเนี่ยจะต้องไปไกลในวงการบันเทิงได้แน่นอนครับ จึงอยากติดต่อชักชวนให้ณเดชน์เนี่ยไปลองเดินสายบันเทิง ทั้งงานโฆษณางานถ่ายแบบ และโอกาสในการเข้าสู่วงการละครนะครับ ตอนแรกเนี่ยคุณเอ ศุภชัยก็ไปหาที่โรงเรียนก่อน รู้สึกว่าเหมือนโดนยามไล่ด้วยนะครับผม แล้วก็ไปหาถึงบ้านต่อนะครับ ซึ่งณเดชน์ก็ไม่รอครับ ออกจากบ้านหนีหน้าคุณเอ ศุภชัยเลยครับ แล้วก็ให้แม่คุยแทนครับผม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณณเดชน์ไม่ค่อยชอบสิ่งที่เรียกว่าวงการบันเทิงครับ ผมขออนุญาตอ่านบทสัมภาษณ์ในนิตยสารแพรวในส่วนนี้เลยนะครับผม ซึ่งทีมงานเนี่ยก็ได้ถามณเดชน์ว่า เวลาสี่ปีในรั้ววงการบันเทิงเท่ากับเวลาหนึ่งหลักสูตรในรั้วมหาลัยพอดีเลย คุณณเดชน์ก็ได้ตอบกลับว่าใช่ครับ เผลอแป๊บเดียว ผมทำงานมาสี่ปีแล้ว ทุกอย่างเหมือนภาพที่ผ่านไปเร็วมาก ผมได้เจอคนเก่งๆทำงานหลากหลายรูปแบบ ซึ่งไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ แต่ผมทำแล้วก็มีความสุขทั้งหมด คนที่ทำงานในธุรกิจสายบันเทิงโชคดีมาก ไม่ว่าจะเป็นดารา ช่างแต่งหน้า ช่างทำผม หรือพี่ๆทีมงานนิตยสาร เพราะเนื้องานของเราไม่น่าเบื่อ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับพนักงานออฟฟิศที่ต้องตื่นตีห้ารีบออกจากบ้านไปสู้กับรถติด เที่ยงตอกบัตรลงมากินข้าว แล้วต้องรีบกลับไปทำงานต่อจนถึงห้าโมงเย็น วัฏจักรอย่างนี้สบายๆทุกวัน ขณะที่วงกลมในชีวิตของคนบันเทิงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้ผมได้ไปทำงานที่พัทยา หรือหลายครั้งที่ไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ได้เจอสิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ผมชอบชีวิตแบบนี้นะ เป็นสิ่งที่หาจากไหนไม่ได้ง่ายๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่เลือกเส้นทางนี้ จะมีโอกาสดีๆแบบนี้หรือเปล่า และทีมงานเนี่ยก็ได้ถามต่อกันว่า เป็นความรู้สึกต่างกับวันแรกที่เอ ศุภชัยชวนไปเป็นดาราใช่ไหม เหมือนตอนนั้นณเดชน์จะหนีออกจากบ้าน และคุณณเดชน์ก็ได้ตอบมาว่าใช่ครับ ตอนนั้นผมไม่สนใจวงการบันเทิงเลย ไม่รู้จักด้วยว่าเอ ศุภชัยคือใคร พอพี่เอมาที่บ้านจังหวัดขอนแก่น ผมจึงให้แม่คุยแทน แล้วหนีออกไปเที่ยวกับเพื่อน ตอนนั้นมีอคติกับวงการบันเทิงนิดหน่อยด้วยว่าแค่หน้าตาดีก็ทำได้ ซึ่งพอมาทำงานจริง จึงรู้ว่าไม่ใช่เลย เราต้องอดทน มีความรับผิดชอบสูง และรู้จักพัฒนาตัวเองตลอดเวลา โชคดีที่วันนั้นผมไม่ได้หนีไปไกลจากบ้านมาก พี่เอยังจิกกลับมาได้ <laughs> ต้องขอบคุณเขาด้วย เพราะผมเกิดขึ้นในวงการบันเทิงได้ ก็เพราะพี่เอนี่แหละครับ อ่า ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณณเดชน์เนี่ยไม่เจอคุณเอ ศุภชัย คุณณเดชน์เนี่ยอาจจะไม่มีวันสำเร็จอย่างทุกวันนี้ก็ได้ หรือไม่ก็คุณณเดชน์เนี่ยอาจจะได้ผู้จัดการที่ไม่ดีเท่าเขาครับ ก็ผมก็คิดว่า คือไม่ใช่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยที่ว่าคุณเอ ศุภชัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีบุญคุณสำหรับณเดชน์นะครับ ก็คลิปนี้เป็นไงบ้างครับผม ก็จริงๆชื่อหัวข้อกับ intro ค่อนข้างรุนแรงเนาะ แต่ก็แค่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับผม ก็เป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตของณเดชน์ที่เรารู้มานะครับ ก็ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับณเดชน์ญาญ่าไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ